ภารกิจ Shuffle Dance คนที่เต้นผิดจะต้องโดนลงโทษ
ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใดช่วยบอกได้ไหม ที่ผ่านมานั้นเคยพูดว่าฉันเป็น
พี่พี่ออมอยู่นี่เราต้องทำหน้าเนียนๆไม่ให้ทีมงานรู้
4EVE Challenge สวัสดีค่ะ พวกเรา 4EVE กลินพันเกยต่อไป วันนี้เรามีกันหกคน ขอซ้อมภารกิจหน่อยค่ะ ภารกิจ Shuffle Dance ทีมงานจะเปิดเพลงในรายการ แล้วเปลี่ยนเพลงไปเรื่อยๆ เพลงไหนขึ้นมาให้ member เต้นตาม blocking ของตัวเอง
โอ้ blocking
คนที่เต้นผิดจะต้องโดนลงโทษ
เราต้องทำหน้าเนียนๆไม่ให้ทีมงานรู้
ต้องห้ามทำหน้าโป๊ต้องทำหน้ามัน
ไม่รู้ว่าเราหน้ามั่นใจเอาไว้
ใช่ต้องมั่นใจ
ว่าง
อืมมั่นใจลึก
ยกแรกไปกันเลยค่ะ
4EVE Challenge
Round one
ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใดช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหมช่วยบอกได้ไหมช่วยบอกได้ไหม ที่ผ่านมานั้นเคยพูดว่าฉันเป็น
พี่พี่ออมอยู่นี่
ไม่ต้องบอกจะเพียง
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีเธอ
พี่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 
ไม่มีเธอไม่มีเธอ ไม่มีเธอ ไม่มีเธอไม่มีเธอไม่มีเธอ
ข้อแรก
เอ้ยเออ
หนึ่ง เย้
เหมือนพี่จะหาลูกเจี๊ยบได้
ลูกเจี๊ยบคือผมแก่แล้วจะไม่ได้แล้ว แต่เราก็จะเป็นคนเช็คน้องๆค่ะ สนุกอีก
มา round two ขอเพลงค่ะ
รอบไหนอะ
ไม่รู้ เอ้า
ตกสอง
ไม่ต้องกลัวสิ่งที่ต้องเจอ Cause I'll be by your side Do it, do it, do it ทำอะไรก็
บายลันลา
กินไงไม่ถึงเวลา
ก็แค่โสดแบบปังธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา
เธอทำเหมือนฉันเป็นคนไม่มีความหมาย ที่ผ่านมานั้นคือถูกฟังกันมันมา ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ Don't say those words, boy. Don't act like I'm your toy. You know that I'm not joy. ฟังฉันพูดบ่อยๆมันน้อยนะรู้ป่ะโดนกันโกรธเองมันพอได้อะไรน้อยนิดหน่อยได้งอให้จะมุกมิครุคลิกมุกมิโอเคแต่ทันทีที่ขอไป
เป็นไงวะ
ตุ่ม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 พี่เกลือขึ้นมา ตุ่ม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 
รักคุณ ยิ่งกว่า รักคุณซะยิ่งกว่า
ตึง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  จบสวยจบสวย
มีไหมเนี่ย
ลูกเจี๊ยบด้วย ใช่เหรอ
นั่นก็คือ หลบตาอยู่เมื่อกี้หลบตาอยู่
ไม่ใช่ตัวนั้นก็คือขึ้นมาข้าง
แล้วอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็แบบแล้วก็ไปไหนวะ
ตึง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  เรา three
ที่จะรอให้เธอแค่เพียงครั้งสุดท้าย
มันดีจริงๆเว้ยแก ไม่เป็นไรจริงๆนะแกที่ไม่มีคนมาคอย take care มันตะเกียบที่มันไม่มีแพ้แพ้มันสบายนะ มันก็โอนะ มันก็ได้อะมันไม่เหงาอะก็แค่กินข้าวคนเดียวดูหนังคนเดียวก็ไปคนเดียวจะไปคนเดียวทำอะไรคนเดียวฉันโอเค จริง ๆ นะแก
อยากให้เธอรู้ฉัน
ได้ไปก่อน เนี่ยในใจทุกคนต้องแบบฮุกไหน
แต่มันก็ดีที่ไม่มีเธอ ไม่รู้สิ ฉันจะยิ้มในที่พรุ่งนี้หรือเธอ
มันดูใช่ไหม
ไม่ต้องแล้วก็ได้นะคะ จบแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว นี่จ้า อ๋อ
ก็กูคาดมา
ก็ไม่ได้กระดาษ
ช่วยด้วย
อะไรอยู่ดีก็เต้นบล็อกเจ็ดคน
เออเต้นบล็อกเจ็ดคนอ่ะ
แล้วก็กลับมาหกคนเลย
เป็นไงเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
คุณตาออมเขาเต็มที่ไง
ไม่หนูต้องมีคาน
ใช่มันคือท่า
ต้องไม่อย่างนี้
เขา คือท่าแบบของ part ในรายการ
ใช่
แต่ดูลง
แล้วทำไมไปเต้นในรายการ
แต่ดูลงไม่ smooth เท่าไหร่นะ
เพราะว่ามันคือ beat ในรายการ
กูนึกออกได้แค่นั้น
มันคือ beat ในรายการ
พี่โจเออใช่
สรุปลูกเจี๊ยบในรอบนี้ของเราก็คือ
โจลี
Round four
เอ๊ะ
เธอล้มต่อให้ใครก็ว่า
ไอ้ที่ทำอะไรอ่ะ
มีคนเสียงหัวใจตัวเองดีกว่าเธอ
อะไรอ่ะ
ไอ้เสื้อเขียวอ่ะไอ้เสื้อเขียวอ่ะ
ไม่แค่หลังใจ
ไม่ได้หัน
ไม่มีเธอ ไม่มีเธอ
แล้วลูกเจี๊ยบคนนั้นก็คือ
มึงออกมา
ไอ้โจอ่ะบอกหันหลังกู
หลัง
ไม่ได้หัน
โอเค Final round start
เฮ้ยพี่ช้าไป
เร็วดิ
เออช้า ไม่ใช่อ่ะมันเนี่ยไม่ต้องเกรงใจแฟนบ้างได้ไหมอ่ะไม่ต้องเกรงใจแฟนบ้างได้ไหมอ่ะ
Two thousand years later.
ขอให้รักกันไปนานๆนะคะ
เชิญจุ่มพิษค่ะ
จุ่มพิษชื่ออะไร จุ่มพิษด้วยประเด็น
จุ่มเป็ดสีเหลืองทั้งสองคนก็คือจะได้ทำโทษกันด้วย
อย่ามาที่ใจมันมาก
ทำไมมีลิฟต์ด้วยอ่ะ
ซาบิ four E Challenge
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ
มันมีความสุขอ่ะ
เราก็ได้ผู้ชนะแล้วก็คือกล้วยและก็พลันนั่นเอง
เราอยู่ด้วยกันมานานขนาดไหน เราอยู่ด้วยกันมานานขนาดไหน
พันนะคะจะเป็นลิปสติก
พันพันพี่อยู่กับพันตั้งแต่นี่เลยนะเพลงแรก
เรา
คุยกันตั้งแต่วันแรกที่เข้ารายการเลยนะ
พี่พันเราอยู่ไออันนั้นอะสามเพลงด้วยกันเลยนะ
ไหน
อันนั้นน่ะไหนอันนั้นคือไหนเอออันที่เป็น เอ็ม วี พี ไง
จะไม่ได้แล้ว
มาค่ะ สิบกว่าปีของเรามันมีความหมายใช่ไหม
มากเหมือนเค้นกัน
เราสนุกนะเราอ่ะ
แก้มนะเติมแก้มดีกว่า
เหมือนพัดไปโกรธไปเกลียดใครมา
เราคุยกันตั้งแต่วันแรกเลยนะพานคุยกันตั้งแต่วันแรกเลยนะพาน
ไม่ได้อะ
เราคุยกันตั้งแต่วันแรกเลยนะพาน
ไม่ว่าจะแข่งก็จะเขียน
โอ้โห ได้เลยค่ะ
โตนะหมดนะ
ด้วยโอเค
อยาก
เห็นโจมีปากแบบปากอย่างเงี้ย
บอกว่าไอแม่งแสบ
โอเคได้เลยมาค่ะ
พันลืมพันลืมวาดคนสุดท้ายหรือเปล่า
แบะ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 
ใส่ประมาณไหนอะ
ไอ้ไอ้กินเยอะมาก
หายใจเข้าหนึ่งสองสาม
ไอ้อย่าอย่าใจเย็นไอ้จะร้องไห้แล้วอ่ะ
เข้าน้ำไหมคะ
ยา ตอนนี้ก็จบ challenge แล้วนะคะวันนี้ก็ผู้ชนะก็จะเป็นกล้วยกับพัดนั่นเอง เย้
ค่ะทุกคนก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe
แล้วก็กด
กระดิ่ง
four EVE Challenge.